กลับมาแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ แม่หมอแมวดำตำราโหรแห่งดวงดี กลับมาอีกครั้งค่ะ หลังจากที่ <laughs> หายไปค่อนข้างจะนานหน่อย เพราะว่าแม่หมอก็ป่วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอจะพามาจัดอันดับดวง 12 ราศีครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคมนี้ ใครจะดวงดีที่สุด หรือดวงพังที่สุด และจะดวงดีเรื่องไหนบ้าง ตามไปฟังแม่หมอกันเลยจ้า สำหรับดวงครึ่งเดือนหลังนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ อันดับที่ 1 ได้แก่ ราศี สิงห์ค่ะ บอกเลยว่าในช่วงปลายเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์ยืนหนึ่งมากๆ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน ช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ชาวราศีสิงห์ทำงานอะไรก็จะดี จะปัง รับงาน รับเงิน รับทรัพย์ แถมงานที่คุณทำเนี่ย จะส่งผลให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จัก ในเรื่องของการเงินก็จะมีรายรับไม่ขาดมือ ในเรื่องของความรัก คนโสดก็จะเจอคนที่ถูกใจ ส่วนคนมีคู่ คนรักก็จะพาคุณไปในทิศทางที่ดีค่ะ มาต่อกันที่อันดับ 2 ชาวราศีกรกฎในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ ชีวิตของคุณจะ happy มีความสุข เด่นในเรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องครอบครัว ใครที่เคยมีปัญหาวุ่นวาย ชีวิตของคุณจะดีขึ้น สามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ การเงินก็จะมั่นคงขึ้น มีรายได้เข้ามาทำให้รายรับของคุณขยับดีขึ้น ในเรื่องของความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่หวือหวา แต่ก็ไม่ได้ร้อนใจจ้า ต่อมาก็คือชาวราศีกันค่ะครองอันดับ 3 เป็นที่เรียบร้อย ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีกันดวงโดดเด่นมากๆ ในเรื่องของโชคลาภใครที่เป็นนักลงทุน นักเสี่ยงโชค คุณมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อน ในแบบที่คุณเนี่ยไม่เคยคาดคิดมาก่อน ในเรื่องของการงาน เรียกได้ว่าทำได้เรื่อยๆ ไม่ได้ดีมากนัก แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องเลวร้ายอะไร ในส่วนของหัวใจ ช่วงนี้อาจจะดูเหงาๆหน่อย คนโสดไม่มีคู่ก็ปกติ แต่คนมีคู่เนี่ยอาจจะเหงา เพราะมีเกณฑ์ต้องห่างกับแฟนของคุณ ในเรื่องของการงานนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ความรักยังดีแน่นอน มาต่อกันที่อันดับที่ 4 ชาวราศีตุลในช่วงปลายเดือนแบบนี้ อาจจะได้ยินชาวราศีตุลบ่นกันว่าเหนื่อยมากหน่อย เพราะด้วยความที่ว่า รับงานมือเป็นประวิง ทั้งจ็อบ1จ็อบ2จ็อบ3แต่บอกเลยว่ายิ่งรับงานเยอะเท่าไหร่ รายได้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ใครมีเกณฑ์ที่อยากจะเรียนต่อ หรือคำสอบอะไรสักอย่าง คุณมีเกณฑ์จะสอบผ่านแน่นอนค่ะ ในเรื่องของความรัก คุณมีเสน่ห์มากมากอาจจะต้องระวังแล้วก็บริหารเสน่ห์ให้ดีนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะมีเรื่องวุ่นวายใจได้ค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่ 5 นั่นก็คือชาวราศีกุม บอกเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีกุมดวงโดดเด่นในเรื่องความรักและการเงินค่ะ ในช่วงปลายเดือนมีเงินใช้ไม่ขาดมือ แถมยังมีโอกาสมีโชคลาภอีกด้วย แต่สิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องของการงาน ระวังจะมีปากเสียงกับหัวหน้า เจ้านายในที่ทำงาน โดยเฉพาะในเรื่องของการเจรจา บางครั้งชาวราศีกุมก็พูดไม่ถูกใจใครเข้าโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ในเรื่องของความรัก คนโสดจะได้เจอคนที่ดี ใครที่เหงาอยู่ช่วงนี้ หัวใจจะกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งค่ะ สำหรับอันดับ 6 นั่นก็คือชาวราศีธนูนั่นเองค่ะ ดวงโชคลาภวิ่งเข้าหาคนราศีธนู มีเกณฑ์จะได้ถูกหวยรวยเบอร์ อาจจะไม่ได้รางวัลใหญ่มากนัก แต่ก็มีมาพอหอมปากหอมคอ แนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงที่มีอายุมาก ผิวสีดำแดง จะถูกโฉลกกับดวงของคุณมากค่ะ ในเรื่องของการงานก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ ส่วนสิ่งที่ชาวราศีธนูต้องระวังก็คือในเรื่องของความรักค่ะ อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องทะเลาะกันรุนแรง จนเกิดขึ้นเป็นบาดแผลในใจ ยังไง เวลาทะเลาะกันก็ต้องตั้งสติและคิดก่อนพูดด้วยนะคะ มาต่อกันที่อันดับ 7 ค่ะ ชาวราศีมังกร ในช่วงปลายเดือนคุณจะสบายมาก จะมีคนเข้ามาช่วยงานทำให้ภาระที่คุณมีอยู่นั้น เบาบางลง แต่ในเรื่องของการเงินเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะใช้เงินแก้เครียดค่อนข้างเยอะ จนทำให้เงินเก็บของคุณหายไปค่อนข้างเยอะค่ะ ในเรื่องของหัวใจให้ระวังความสัมพันธ์ระยะไกล อาจจะมาทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายหัวใจ รู้สึกบั่นทอนมากกว่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ต่อมาคือชาวราศีมีนค่ะ ครองอันดับ 8 ไปเลย งานของคุณจะหนักมากมาก แต่ว่าหากใครที่ต้องการจะหางานใหม่ในช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างดีค่ะ มีเกณฑ์จะได้งานใหม่ เนื่องจากจะได้งานที่ดีและตรงใจมากกว่าเดิม แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพ ความเครียดจะมาจากการทำงาน ส่งผลต่อสุขภาพคุณได้ค่ะ ปลายเดือนต้องระวังมีรายจ่ายก้อนใหญ่รอคุณอยู่ ยังไงก็รีบวางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะ มากันที่อันดับที่ 9 ชาวราศีมิถุน สิ่งที่ต้องมาฉุดรั้งชาวราศีมิถุนก็คือในเรื่องของความรักค่ะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยไม่ยอม move on ทำให้หัวใจติดค้างอยู่กับคนรักเก่าๆ คุณเนี่ยจะรู้สึกหดหู่และสลัดความรู้สึกนั้นออกไปไม่ได้ ทั้งที่ในช่วงนี้เรื่องของการงานชาวราศีมิถุนกำลังขยับดีขึ้น การเงินก็ถือว่ายังพอไปได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ชาวราศีมิถุนโชคดีในเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะ จะมีการให้การสนับสนุนเมตตาเอ็นดู ยังไงก็อย่าลืมเอาเรื่องของความรักออกไปให้ได้นะคะ เหลือ 3 อันดับสุดท้ายกันแล้วค่ะ มาที่อันดับที่ 10 กันเลยดีกว่า ชาวราศีพิจิก ในช่วงนี้คุณจะต้องเคร่งเครียดกับหัวหน้า หรือเจ้านายมากขึ้นกว่าเดิม คุณอาจจะถูกกดดันมากขึ้น ได้งานมาทำเยอะขึ้น จนรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมีแต่งานงานงาน แต่คุณก็ยังมีโชคดีในเรื่องของการเงินค่ะ คุณมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ แต่ไม่ได้ก้อนใหญ่มากนักนะคะ แต่ก็ไม่ได้น้อยจนเกินไป เรื่องของความรักก็ต้องระวังให้มาก ชาวราศีพิจิก อย่าไปจิกเอาคนที่มีเจ้าของแล้วมานะคะ ระวังชีวิตอันสงบสุขจะวุ่นวายเพราะเรื่องความรักค่ะ มาต่อกันที่อันดับ 11 นั่นก็คือชาวราศีพฤษภ เรียกได้ว่ามีเรื่องที่น่าหนักใจหลายเรื่องเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันถึงได้วุ่นวายขนาดนี้ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่ง มั่นใจได้เลยว่าเรื่องราววุ่นวายจะผ่านไปด้วยดี ในความวุ่นวายก็ยังมีความโชคดี เพราะช่วงปลายเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภมีเรื่องหัวใจเรื่องของความรัก คนรักดี คอยให้กำลังใจและสนับสนุนคุณอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นแรง support ที่เก๋กู๊ดมากๆ และมาถึงอันดับสุดท้าย แต่ก็ไม่ท้ายสุด เอ๊ะ ท้ายสุดแล้วค่ะ อันดับที่ 12 ชาวราศีเมษ ในช่วงปลายเดือนแบบนี้ อยากจะให้ชาวราศีเมษระวังในเรื่องของสุขภาพให้เยอะขึ้น ทั้งในเรื่องของอาการปวดต่างๆ ใครที่ทำงานออฟฟิศต้องระวังเรื่องของการเป็นออฟฟิศซินโดรมให้มาก เพราะอาการเหล่านี้หากเป็นแล้วจะส่งผลกระทบต่อคุณระยะยาวแน่นอน ในส่วนเรื่องของการงานการเงินไม่มีอะไรโดดเด่นมากนัก แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีการวางแผนเป็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ เดือนกรกฎาคม ชาวราศีสิงห์เนี่ยยืนหนึ่งทุกเรื่อง อันดับ2 ชาวราศีกรกฎชีวิต happy ดีดาที่สุด และอันดับที่ 3 นั่นก็คือชาวราศีกันย์โชคลาภปังจับเงินก้อน ส่วนใครที่อยู่อันดับท้ายๆ ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ดูแลตัวเอง ลงมือทำในสิ่งที่อยากทำ ทำงานให้เต็มที่ และชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นค่ะ ส่วนใครที่กำลังมองหาที่พึ่งทางใจ ดวงดีก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ช่วยคุณค่ะ นั่นก็คือใครที่สนใจบูชาเครื่องประดับดวงดี สามารถทัก inbox มาได้ มีทั้งสาลิกาลิ้นทอง เทพมรจำแลง องค์พระพิฆเนศน้อยร้อยล้าน และสุดปังกับท้าวเวสสุวรรณรุ่นมหาเศรษฐีค่ะ ยังไงในช่วงครึ่งเดือนหน้า แม่หมอแมวดำตำราโหรแห่งดวงดี จะกลับมาจัดอันดับดวงให้ 12 ราศีอีกครั้ง ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่หมอและทีมงานด้วยนะคะ